ทุกคนเคยเจอกับปัญหานี้กันไหมครับ เวลาทุกคนใช้ CurseForge เนี่ย แล้วเวลาเราจะเล่น mod อะไรสักตัวหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ยล็อกอิน Microsoft มันชอบหลุดแล้วนะครับ แล้วก็หลุดแบบหลุดปุ๊บแล้วก็แบบต้องมานั่งเสียเวลาเข้าเนาะ แล้วบางทีนะครับผมไม่สามารถเล่น multiplayer ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่รู้อะไรแหละ แต่มันเล่นไม่ได้อะมันมีปัญหาร้อยแปดพันอย่างนะครับ แล้วก็แบบว่าเราต้องเข้ามากด Play อีกอย่างเนี้ย เห็นไหม ผมก็ล็อกอินไปไม่นานนี่เองนะ มันก็มาเด้งให้ล็อกอินใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่ง CurseForge เขาก็มีวิธีแก้ให้นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะว่ามันแก้กันยังไงนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้ทุกคนปิดไปเลยไอ้หน้าเนี้ย ไม่ใช้ละนะครับ แล้วปกติแล้วเนี่ย CurseForge มันก็จะมีหน้าต่างอย่างนี้ให้มานะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่ามันจะมีบั๊กเนี่ย มันต้องมารอเกม run อะไรเนี่ย ปิดไปเลยครับ ไม่ใช้นะครับผม ให้ทุกคนนะครับมาที่ฟันเฟืองนะครับผม หรือว่า setting ตรงนี้เนาะ ปึ้ง จากนั้นนะครับมาที่ Minecraft นะครับผม จากนั้นทุกคนเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะเจอคำว่า Launcher Setting นะครับผม ของใครที่ยังใช้เป็น Mojang Launcher อยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนเปลี่ยนมาตัวนี้นะครับ เป็น Skip Launcher with CurseForge นะครับผม ตรงนี้เนาะ พอกดไปแล้วนะครับ ก็กดกากบาทไปเลยนะครับ สังเกตว่าขวาบนนี้นะครับ จะมี Account โผล่มานะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยล็อกอินนะครับ ก็ให้ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งผมล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นนะครับ เรามาลองดูเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ปุ๊บ เมื่อผมกด play แล้วนะครับผม หน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมาปกติเนาะ นี่นะครับ เมื่อรอไปสักพักนะครับผม ทุกคนก็จะเห็นเลยครับว่ามันเด้งเข้า Minecraft ให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเข้า Launcher นะครับ แล้วก็กด play ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับของ CurseForge แหละ แต่ว่ามีมานานแล้วแหละ มีมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ปรับนะ ก็ลองมาปรับดูได้นะครับผม ก็จะเป็นการข้ามช่วงขั้นตอน Launcher นะครับผม ลดการกินทรัพยากรด้วยระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็รวดเร็วต่อการใช้งานเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นโน้ตฮาวนะครับผมสำหรับการใช้ CurseForge เนาะ เพราะว่าเขาก็มีฟีเจอร์นี้มาให้นะครับผมเพื่อง่ายต่อการใช้งานนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย